เอาไปต่อกันที่จังหวัดภูเก็ตนะครับผู้ประกอบการย่านเมืองเก่าจังหวัดภูเก็ตคาดว่าช่วงสงกรานต์นี้นักท่องเที่ยวจะคึกคักและบวินแต่ทุกคนต้องการไม่ตกกันนะครับ
ครับ
บรรยากาศการท่องเที่ยวที่บริเวณย่านเมืองเก่าจังหวัดภูเก็ตนะครับทางบริเวณถนนกลางซอยรมณีถนนดีบุกนะครับก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาชมความงามของตึกโบราณสถาปัตยกรรมแบบชิโน ยูโรเปียนนะครับพร้อมทั้งเก็บภาพประทับใจสัมผัสวิถีชีวิตย่านเมืองเก่าเลือกซื้อสินค้าของควักของที่ระลึกทางเสื้อผ้าพื้นเมืองกันอย่างคึกคักโดยเฉพาะช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างจังหวัดครับ
ครับไปฟังเสียงของผู้ประกอบการกันบ้างนะครับคุณชอทิพย์หิรัญวัฒน์นะครับเป็นผู้ประกอบการร้านค้าที่อยู่แถวถนนทาล่างตรงนั้นและก็บอกว่าช่วงวันหยุดเตผ่านมานี่ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและก็ คนต่างชาตินะครับมากันคนไทยกันก็ส่วนใหญ่นี่มาจากต่างจังหวัดก็เลยคาดว่าสงกรานต์นี้ก็น่าจะมีนักท่องเที่ยวมากันกะลุยแหละครับ
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดยาวสงกรานต์ด้วยแล้วก็เป็นการร่วมญาติในช่วงของปีใหม่ไทยแต่ปันปลือครับในช่วงนี้ก็มีการระบาดของโควิด -19 โยตัวเองก็ยังคงป้องกันตัวเองตลอดเวลาไม่ประมาทกาดไม่ตกนะครับ
น่าจะเยอะเพราะว่ามันเป็นปีใหม่ไทยฝรั่งก็ชอบอยู่แล้วต่างจังหวัดขึ้นมาเที่ยวอยู่แล้วใช่จ้ะแต่ต้องแบบต้องการแบบ มาตรการแบบแมสอะไรอย่างเงี้ย save ตัวเองด้วยเพราะว่าคนเยอะ ก็ดูแลตัวเองจ้ะก็อาจจะขายดีนะเพราะว่าที่เที่ยวเนาะใครใครก็มาเที่ยวอยู่ทะเลก็สวยใช่เมืองสะอาดอยู่ด้วยเพราะตอนนี้ก็ ไม่ค่อยแพง พอได้อยู่ save ได้อยู่ใช่ ขอให้มันดีขึ้นเพราะแม่ค้าก็อยากจะขายได้เนาะ
ครับ ไม่ขายยังขายได้เลยนะ
ใช่นะครับก็ชวนแล้วนะเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าหลายๆคนคิดไปแล้วว่าไปภูเก็ตกันว่าสงกรานต์นี้นะครับก็ไปเที่ยวแถวถนนทะล่างกันได้นะครับ
ครับ ครับ หลายคนอาจจะช่วยโอกาสต่อเช้าก็ได้ต่อเช้าในวันหยุดนะ
อ๋อได้
วันหยุดราชการนะ ละวันพุธ
เริ่มตั้งแต่ต่อเช้าเลยนะ
ถึงกับลาทุก2 วัน <laughs> ยาวเลย
ช่วยวางแผนกันแล้วนะครับ
<laughs> ก็วางไว้กันละ